สวัสดีท่านผู้รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ผมอยู่กับเฟิร์นโบราณโลกล้านปี เขามีอายุยืนนานมากเลยนะครับ เขาดำรงเผ่าพันธุ์จนมาถึงในปัจจุบัน เป็นเฟิร์นที่โตช้า เป็นเฟิร์นที่เราเรียกว่าข้าหลวง แต่จริงๆแล้วถ้าจะเรียกชื่อเต็มจริงๆของเขา ก็คือเฟิร์นข้าหลวงหลังลายหลังลายหลังลาย หากอยากรู้ว่าทำไมต้องหลังลายด้วย ติดตามมือเย็นให้จบตอนในวันนี้นะครับ เฟิร์นข้าหลวงหลังลายมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Asplenium nidus ตัวคำว่า Asplenium เนี่ยนะครับมาจากรากภาษากรีก แปลว่าไม่มีม้าม มีเกล็ดเล็กๆพันไม้บางชนิดของในตระกูล Asplenium เนี่ยนะครับเขาช่วยรักษาผู้ที่มีปัญหาเรื่องของม้ามได้ ก็เลยได้ชื่อ genus หรือชื่อสกุลนี้ว่า Asplenium คำว่า nidus เนี่ยก็คือรังนก ถ้าเรามองเห็นการกระจายตัวของใบของเฟิร์นเนี่ยหรือเรียกว่า frond เขาก็จะมีลักษณะ แตกออกไปเป็นวงเวียนเหมือนกุหลาบนะครับก็ทำให้ได้ชื่อว่ารังนกนั่นเอง และตรงนี้เองก็จะเป็นที่รวบรวมเอาเศษใบไม้ที่เฟิร์นข้าหลวงหลังลายเข้าไปอยู่อาศัยด้วย ก็จะอยู่ในบริเวณนี้หลังจากการผุพังก็จะกลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุที่ทำให้เฟิร์นเจริญเติบโตต่อไปได้ ที่ท่านเห็นก็คือเจ้าเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ผมวางเขาไว้ใต้ต้นหว้าเขาก็จะได้รับใบหว้าที่แห้งหลุดร่วงลงมาแล้วนะครับ อยู่ในรังนกของเขา เขาจะงอกงามดีเลย เพราะว่าใบไม้เหล่านี้ก็จะย่อยสลายผุพังไป อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลียนแบบธรรมชาติที่ดีที่สุดไม่ต้องกังวลนะครับ หรือจะต้องเอาไปดึงออกส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยเขาให้ เป็นลักษณะแบบนี้แหละ ใบไม้ก็ค่อยผุพังไปจำลองลักษณะธรรมชาติที่เขาอยู่ ก็จะได้ปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับ การที่เราเรียกเขาว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ตัวรูปทรงเขาสวยก็ดูมีสง่าเหมือนข้าหลวงเลย ที่เรียกว่าหลังลายเนี่ยต้นที่แก่จัดๆเขาจะออกสปอร์บริเวณด้านหลัง frond หรือหลังใบของเขา ซึ่งจะมีลักษณะเป็นริ้วๆ ถ้าเราดูละครแบบโบราณ เราก็จะพบว่าเวลาเขาโบยลงโทษกันเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นมีลักษณะเป็นริ้วๆ หลังเนี่ยก็จะโดนโบย ตัวของ เฟิร์นข้าหลวงหลังลายก็เช่นเดียวกันครับ เวลาออกสปอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นริ้วๆ จึงทำให้ได้ชื่อนี้มานะครับ ซึ่งคนที่ตั้งชื่อเนี่ยสำหรับข้าหลวงหลังลายเนี่ยผมว่าเป็นคนที่เข้าใจในลักษณะของพันไม้มากๆเลยครับ ก็เลยทำให้ เวลาการตั้งชื่อเนี่ยเราก็จะสามารถรู้จัก ชนิดพันธุ์ของต้นไม้ว่าเขามีลักษณะที่โดดเด่นเป็นยังไง ก็คือใบมันวาว มีรูปทรงที่สวยงาม ก็หลังลายจากการที่ถูกโบยก็คือจากการเป็นพื้นที่ของการเกิดสปอร์นั่นเอง เฟิร์นข้าหลวงหลังลายเป็นพันไม้หรือเป็นเฟิร์น ประเภทอิงอาศัย เขาจะ อาศัยร่มไม้ใบบังประการแรกนะครับ แล้วก็เศษซากวัสดุในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเขาก็จะอาศัยเศษซากใบไม้ต่างๆ ที่ผุพังเนี่ยในการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี เขาเป็นเฟิร์นจากโลกยุคโบราณ เขาก็ดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ มีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่นู่นนะครับฮาวายมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในออสเตรเลียก็มีด้วยลักษณะหรือถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยก็จึงทำให้เป็นเฟิร์นที่เลี้ยงดูได้ง่าย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเขาโตช้ามากๆ แต่การโตช้าของเขาก็มีข้อดีก็คือทำให้เราสามารถใช้งานเขาในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันได้ หมายความว่าอย่างนี้ครับ ต้นเล็กๆ เราก็ไปใส่กระถางเล็กๆ เขาก็อยู่อย่างนั้นประมาณสัก 6-7 เดือนถึงปีหนึ่ง เขาก็ยังอยู่ในกระถางเล็กๆได้ พอเขาโตขึ้นเราก็ย้ายลงมาในกระถางใหม่ พอเขาโตขึ้นเราก็ย้ายเข้ามาอาจจะมาใช้ประดับตกแต่งในพื้นที่สวนเล็กๆ ที่ทำให้เขาแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์หรือความชุ่มชื้นของสวน เราก็ย้ายเข้ามา วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมารู้จักกับการ repotting หรือการเปลี่ยนกระถางใหม่ ต้นนี้ผมได้มา ไม่แพงนะครับ เคล็ดลับสำหรับการจะเลือกไม้กระถางเพื่อจะมาทำการย้ายปลูกต่อ ให้ทุกท่านสังเกตดังนี้นะครับ ประการที่ 1 ก็วัสดุปลูกจะต้องมีอายุพอสมควรเราเห็นร่องรอยได้ว่าเก่าแล้ว เคล็ดลับที่ 2 ก็คือให้ท่านลองดึง ขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเขาไม่หลุดอย่างเงี้ยแสดงว่ารากเขาเดินเต็มแล้ว และประการที่ 3 ก็คือเวลาที่เราซื้อมาแล้วแล้วเราถอดกระถางออกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้ท่านพลิกคว่ำลงแล้วท่านก็ใช้นิ้วมือดันที่ก้นกระถางเขาก็จะหลุดออกมา กระถางที่เราดึงเนี่ยนะครับเขาก็ไม่สามารถจะหลุดออกมาได้ง่ายเนี่ยแสดงว่ารากเดินเต็มกระถางเนี่ยเห็นไหมครับ พอเราดึงออกมาเราจะเห็นคุณภาพของรากที่เดินเต็มเลยนะครับพอเราย้ายกระถางปลูก เราก็จะทำให้เขาสามารถเติบโตต่อไปได้เนาะ นะครับแล้วก็จะมีร่องรอยการใช้ปุ๋ยละลายช้าประกอบไปด้วยนะครับ วันนี้อยากให้ท่านดูนะครับ ปัญหาหลักเราจะเจอตัวนี้ครับ น้องเขาอยู่ด้วยนะครับเนี่ยวันนี้ผมซื้อมาแล้วเขามาด้วย กับเรานะครับ ตัวนี้แหละ ตัวดีเลยนะครับ จะทำให้รูปทรงของใบเนี่ยมีตำหนิไปตลอดชีวิตเลย เพราะเขาโปรดปรานมากนะครับ อยากให้ท่านดูตรงนี้นะครับเนี่ย เจอน้องเขาแล้วนะครับเขาก็คือทากนั่นเอง นะครับเนี่ยเริ่มขอดตัวแล้วนะครับ นะครับเนี่ยมาแล้วนะครับ นี่คือทากเขาโปรดปรานมากเรื่องของใบนะครับเขาก็จะกินจนด้วนจนแหว่งนี่ก็คือเป็นร่องรอยของพี่ๆน้องๆเขาเราก็จะเห็นได้ว่าใบก็จะแหว่งอย่างเงี้ยไปตลอดชีพเลย ถ้าแบ่งให้เขาอยู่ได้ก็แบ่งแต่ถ้าแบ่งไม่ได้ก็หาวิธีการกำจัดเอาไป แต่สำหรับผมก็จะเอาไปเข้าไปปล่อยไว้ใบไม้ที่เราไม่ต้องโชว์ใบมากนัก หลังจากที่เราย้ายเขาออกจากกระถางแล้ว เราก็อาศัยช่วงนี้นะครับ ในการที่จะตัดแต่ง ใบโคนข้างล่างออกบ้าง ก็ทำด้วยความละมุนละม่อมนะครับเบาๆมือ นะครับเอาเท่าที่ตัดได้ โดยธรรมชาติเขาก็จะทิ้งใบ ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็งอกใบใหม่วนไปวนไปเรื่อยๆนะครับ สร้างรังนกของเขาไปเรื่อยๆ จากการที่เขาเป็นไม้ Epiphyte หรือเป็นไม้อิงอาศัย เขาอาศัยเศษซากพืชในการเป็นวัสดุปลูกที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขานะครับ ด้วยเหตุนี้เราจะไม่ใช้ดินเลยในวันนี้ครับ ผมใช้เพียงแค่ 2 ประการ พระเอกหลักก็จะเป็นยังคงเป็นกาบมะพร้าวสับ เช่นเคย แช่น้ำสักนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้อากาศแห้งแล้วก็ลมแรง ก็จะมีอัตราการคายน้ำค่อนข้างสูง หรือการสูญเสียน้ำไปกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ค่อนข้างสูง เราก็นำเอากาบมะพร้าวสับไปแช่น้ำสักนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมาที่เราจะช่วยได้ในการรดน้ำก็คือแต่ให้ใช้แต่พอน้อยนะครับ สมมุติว่าเราใช้กาบมะพร้าวสับสัก3ส่วน ก็ขุยมะพร้าวสับก็สัก1ส่วนพอ อันนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของการเก็บรักษาความชื้น แต่ย้ำเสมอวัสดุปลูกของเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ต้องระบายน้ำดี เท่านั้นครับ ในการเลือกขนาดของกระเช้า เนื่องจากว่าผมจะทิ้งเขาไว้อีกปีหนึ่ง ผมก็เลือกขนาดของกระถางหรือกระเช้าให้มีขนาดใหญ่กว่ากระถางเดิมมากๆ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเขา ประการที่2เลือกกระเช้าครับ เพราะว่าอยากให้ได้รูพรุนจะช่วยในการระบายน้ำดี เดี๋ยวนี้มีกระเช้าทรงตื้นๆ จะเอาเข้าไปเป็นกระถางแขวน ก็จะมีน้ำหนักไม่มากนัก ก็เหมาะสมกับการเติบโตของเขา ผมก็เลือกกระเช้าขนาดนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำเอาวัสดุ ปลูกก็คือกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำรองก้นกระถางลงไป เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องเล็งก่อนว่าเราควรจะใส่ไว้เท่าไหร่ นะครับ ให้ท่านดูตัวทรงของกระถาง นะครับ ว่าพอปลูกแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจมเกินไปหรือเปล่าหรือพอดี ให้ท่านเปรียบเทียบความสูงก่อน พยายามให้วัสดุปลูกเดิมเนี่ยเสมอขอบกระถางพอดีแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่จะทำให้ส่งเสริมการเจริญเติบโตของตัวเฟิร์นข้าหลวงหลังลายต่อไป ผมใส่ลงไปแล้วเทียบกันนะครับ ก็จะเห็นว่าพอดีนะครับ เราก็เติมตัวขุยมะพร้าวลงไปสักเล็กน้อย รองก้นกระถาง แล้วที่ขาดไม่ได้เลย เนื่องจากว่าเฟิร์นข้าหลวงเป็นไม้ที่โตช้า ผมก็เลือกเจ้าปุ๋ยละลายช้าใส่รองก้นหลุมลงไปด้วย เพื่อที่จะทำให้เขาค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ พูดง่ายๆคือเราเลี้ยงไว้เพียงแค่รดน้ำต้นไม้ลืมๆไปนะครับ เขาก็ได้ปุ๋ยอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำได้ธาตุอาหารหลักสำหรับการเจริญเติบโตของเขาเป็นประจำ กระตุ้นในการแตกใบแตกรากของเขาไป จากนั้นก็นำเอาเฟิร์นข้าหลวงใส่ลงไป แล้วก็รวบใบขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ เบามือนะครับ แล้วก็ค่อยเติมตัววัสดุปลูก ใส่ลงไปด้านข้าง จนเต็ม ค่อยๆเติมลงไป นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับง่ายๆ นี่ก็คือการ repotting หรือการ ย้ายกระถางให้เขานะครับเราก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รดน้ำรดท่าทุกวันนำไปวางไว้ในพื้นที่ต้นไม้ใบบังสำหรับอีก3กระถางนี้ผมก็จะปลูกให้ดูนะครับอย่างรวดเร็ว สำหรับท่านที่ชื่นชอบเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ก็มีวิธีการแบบนี้นะครับลงทุนน้อยๆแล้วก็ลงทุนกับกระถางหน่อยแล้วก็ตัวเวลานะครับในการที่เราจะปลูกเลี้ยงเขาเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเป็นต้นไม้ที่โตช้าคนที่เลี้ยงต้องคอยเวลาในการชื่นชมความสวยงามเขานะครับแต่เขาจะอยู่กับเราไปนานเลยเพียงแค่ท่านย้ายกระถางแล้วนะครับก็นำไปไว้ในพื้นที่ร่มไม้ใบบังโดนแสงแดดทางอ้อมมีโอกาสที่จะโดนแสงแดดลงมาปะทะโดยตรงกับใบให้น้อยที่สุดแต่ว่ายังคงได้แสงอยู่จากการได้แสงทางอ้อมก็คือมีแสงที่กระจายเข้ามาอันนี้เป็นสภาพนิเวศที่เขาชอบมากๆถ้าอยากรู้ว่าแสงทางอ้อมเป็นยังไงก็ให้สังเกตข้างหลังพื้นที่ของผมนะครับก็ยังคงมีแสงสาดเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีแสงโดยตรงมากระทบกับใบ วิธีการนี้ก็ทำให้ตัวของเฟิร์นข้าหลวงหลังลายอยู่กับเราได้นานแล้วก็คงความสวยงามครับ วิธีการย้ายกระถางก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เขาอยู่กับเราแล้วก็เจริญเติบโตไปได้ดีขึ้น สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้มีมาฝากทุกท่านที่รักต้นไม้และชื่นชอบต้นไม้เป็นประจำครับเพียงท่านกด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้ทุกครั้งที่ท่านอยากจะรู้ว่ามือเย็นอัพคลิปใหม่ๆหรือยังขอเพียงท่านกดกระดิ่งไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มือเย็นอัพคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใคร สำหรับในตอนนี้มือเย็นขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมือเย็น ขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับเฟิร์นข้าหลวงหลังลายที่อายุเริ่มมากขึ้นก็ยังจะไม่ติดสปอร์แต่อย่างใดแต่ว่าเขาจะทิ้งใบไปเรื่อยๆเราก็มีหน้าที่ในการที่จะช่วยรักษาความงามของเขานะครับก็ตัดใบที่แห้งหรือแก่แล้วออก นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราก็ตัดเขาออก ครับ